รายการตะวันแดงป้ากินป้าแอว ฮีตฮอยบะเก่าเฮาคนเมืองเหนือ ช่วยกันอนุรักษ์รักษาของกินบ้านเฮา สูตรเด็ดล้านนาตวยกันเน้อเจ้า ลองทำพอเนอร์ปีน้องอาวอา ช่วยกันรักษาของกินบ้านเฮา ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ กดถูกใจ กดติดตามตวยเน้อเจ้า
แอนพริกใจเย็นๆนะครับ บัดนี้คือมันไหม้เตื่อ เอาฮื้อเม็ด ข้างในมันกรอบก่อน มันจะได้หอม เม็ดพริกข้างในมันจะได้หอมครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาหน้าไฟให้กำนะครับ นะครับให้มันคล้ายๆให้มันไหม้ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับแต่อีกก็หอมแล้วครับเสร็จละ พริกลาบ สูตรดั้งเดิม จีกะปิเนี่ยเขาก็ใจเย็นๆนะครับ เหมือนกับเขาแอนพริกนั้นนะ ครับมันก็ก่อยแฮมไป ในส่วนของเครื่องเทศนะครับ ที่เขาจะมาคั่วนะครับ เครื่องเทศเขาก็ซื้อที่ร้านขายยาจีนก็ได้นะครับเขาบอกว่า เครื่องเทศใส่ลาบ นะครับเพิ่นก็จะจัดให้ แล้วเขาก็มาเพิ่มเติมใส่บะแขวนเข้าไปแฮมนะครับ คั่วเครื่องเทศนี่ใจเย็นๆนะครับเพราะมันเป็นเตาถ่านเนาะ มันความร้อนมันก็ก่อยระอุขึ้นครับแต่มันเป็นความร้อนที่เสมอครับ เริ่มแรกเขาก็ใส่เกลือก่อนนะครับ แล้วเครื่องเทศที่เขา คั่วไว้ตะกี้นะครับ แล้วเขาก็ตำนะครับ สูตรนี้เขาบอกปั้นนะครับเขาจะ ทำตามคนบ่เก่านะครับ การตำพริกนะครับก็ตำไปเรื่อยๆแต่เขาบ่ให้มันละเอียดนะครับให้มันเป็นอโลกกัก พริกเถิบใหญ่พ่องน้อยพ่องนะครับ ลาบเราจะให้มันเหนียวนะครับเราต้องใส่บะแขว้งกุลานะครับ เป็นภูมิปัญญาเจ้าบ้านนะครับใส่สัก 6-7 แกนเนาะ แล้วเราก็ใส่เกลือใส่เลือดเข้าไปครับเลือดก้อนเข้าไป นะครับ เลือดสดๆ ลาบนี่สูตรช่างแม็ก รับรองลาบเหนียวแน่นอน
เอาจัดหม้อหน่อย ไม่ยกเลย ยกเลย
นี่ครับผมชาวบ้านครับ กินสดๆครับ สุดยอดเลยครับ เหนียวนะครับเนี่ย เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว
ได้นะไม่ได้อย่างนี้
นี่ก็คือกับแก้ม เหนียวเหนียว แบบนั้นนี่เชิญ
กับพริกมันรอ
แก้มแก้มแก้ม แก้มเหนียวเหนียว กับเหล้า นี่เอาถ้วยมา
เนี่ยใส่นี่ไง
เดี๋ยวถ้วยมาใส่นี่นะ
เออใส่นี่เลยเดี๋ยวสูตรนั้นสูตรนี้เอาช่วงจะกินได้หรอ เออหมอ
อร่อย
อ่ะนี่ใส่เลยจะรู้ครับ
ตลก เตี้ยวไว้ยอก ยอก สุดยอดสุดยอด ครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ผงชูรสผงชูรส
ที่กากินนี่เนี่ย
ผงชูรส3 ช้อน
รส
ชูรส ชูรส3 ช้อน ผงชูรสเสร็จมะนาวลง มะนาวบีบมะนาว บีบมะนาว เนี่ยกับแก้ม แก้มลาบ
สูตรนี้แซ่บไป
สูตรนี้สุดยอด สุดยอดแซ่บ คนเข้าไปคน คน คน สุดยอดสุดยอด สุดยอด คน ดองแช่ไว้โอเคสุดยอด
เอาบ่
การสูตรลาบแบบเก่าเนาะพอดีเขาใส่เครื่องก่อนเนาะมีจะไข่หอมกะปิ สูนเข้าไปไข่หอมกะปิ
ชุดหอม
อันนี้เครื่อง ใส่เกลือป่นเนาะเกลือป่นเล็กน้อย ใส่เกลือป่นเข้าไป แล้วก็ผงชูรส ใส่ไปได้ผงชูรส เข้าไป
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ผงชูรสเข้าไป เอาพริกเข้ามาพริก ตอนนี้ก็ใส่พริกเข้าไปผสมเข้าไป
พริกขี้
ผสมเข้าไป พริกผสมเข้าไป ใส่พริกเนาะ นี่พริกลาบเนาะ พริกลาบปรุงสำเร็จ ผสมเข้าไปเสร็จคน คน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  แล้วนี่ก็ตอนนี้เขาก็เอาเครื่องเทศเข้าใส่นี่คือเครื่องเทศเนาะเครื่องเทศเขาใส่นักๆมันตัดกลิ่นขาวเครื่องเทศนี่มันจะหอมตัดกลิ่นขาว นี่ใส่เครื่องเทศเข้าไป ใส่เครื่องเทศเข้าไปเยอะๆคือว่าเครื่องเทศนี้จะตัดกลิ่นขาว เสร็จแล้วเขาก็จิ้มเนาะโดยใช้เครื่องในที่เขาลวกแล้วใช้เครื่องในเขาก็ชิมทำการชิมว่าเผ็ดหวานมันจังได เขาก็ อดมาจะทำการชิม
เครื่องในกี
ชิมดู อ้าวถ้ามันได้ที่แล้ว รสชาติมัน แซ่บแล้วเขาก็ลงมาปรุงใน ลาบ ไว้ที่เขาลาบไว้ เขาว่าปรุง
ใส่ยางเกีย
ศูนย์
ใส่ยางกิน
ใส่เพี้ยเขาใส่ ศูนย์เสร็จ
ใส่ยาง
ศูนย์เข้าไป
มิดใส่ยางข้างหลัง
เขาก็คนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน คลุกเข้าไป เสร็จแล้วดีใส่
ตรงไหนก่อน
ดีเข้าใส่เครื่องไหนเข้าใส่ เครื่องไหนเข้าใส่ ดีเข้าใส่ หยดดีเข้าไป หยดดีเข้าไป เอาดีเข้าใส่ ดีเข้าไปเขาก็คน เอาดีเข้าใส่เดี๋ยวกันแป๊บหนึ่ง เอากันนี่เขาก็มาชิมดู ว่ารสชาติมันจะได้ขมก็ ขมได้ทีก็ อันนี้ก็เอาชิมเนาะชิมครับชิม เอาขมหน่อยขมหน่อย ขมหน่อย เอา ขมมันได้ทีเอาขมหน่อย คนมาคลุกเข้าแล้วนี่เอาลองก็มาชิมดู ความขมความเผ็ด ความเค็มพอดีก็ เราก็ชิมเนาะ เอาสุดยอด ได้แล้วครับ ลาบเมือง ออกยาฆ่าเชื้อไป ออกยาฆ่าเชื้อ คาเกียเร็ว คาเกียคาเกีย ต้องคาเกียนะต้องข้ามเลย
ไหนลองเอาล่อตังเฟืองพอละ หมดล่อตังเฟืองพอละปะ
รอตังเพียง รอตังเพียงแล้วเลย คาเกียกันเด้อ
พอเนี่ยเป็นกินเนอะ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดลาบเมือง ครับของเมืองเมือง
นี่ละอ่อนก็กินได้
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โซ่โซ่
เด็กน้อยก็กินได้
เดี๋ยวกล้องกัน อันนี้
เด็กน้อยก็กินได้ เด็กน้อยเด็กน้อย โอ้เด็กน้อย
อย่างนี้ครับผม
สุดยอด
กับผัก ข้าวตองครับ ผักบ้านๆสมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพรสมุนไพร
ไปเดี๋ยว
ผัก ผักเก็บมานะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดีที่ขม
ขายแล้วนะ เอาละ
เนี่ย ไปนะ นายอันเด็กเนี่ย
ครับเดี๋ยวโทร
ไม่มวนก็ไม่
มา
แว่นขาเดียว
ไปเถอะ
กูต้องคุณซื้อใหม่ปะ
แว่นกี่บาท
เนาะไปพอที่ร้านนกกระมนนั่นเอง
ไป
อายุผมต้องบอก
ตั้งเดียยกพอโชว์
ขอบคุณสำหรับรายการที่ รับชมรายการลาบไม่เหลือเลย เหลือแต่ถ้วย
สุดยอดเลยลาบวันนี้
ขอบคุณที่รับชม เดินยก ขอบคุณเนี่ยขอบคุณที่รับชม ขอบคุณ
จำยังไง
ขอบคุณที่รับชมเนาะในวันนี้ ลาบสุดยอดถ้าใครจะลาบติดต่อได้ ติดต่อได้
สุดยอด
สุดยอด ยอดแบบปิ้นนะ
ผักนี่นะครับกับลาบนี่อร่อยสุดๆเลยนะครับ
สุดยอด ยอดปิ้นยอดปิ้น
โชว์โชว์
โอเค
กินโชว์แล้ว กินยังได้บ้าง เด็ดกิน
สุดยอด สุดยอด สุดยอดตามด้วยนี่ ข้างกูดาบ้านเฮา
เรามีกล้องถ่ายป่าลงมาเยอะ
ใส่เปรี้ยว
ปลา ลงไป เอาแล้วเอาแล้วเราจะลองปอกเอา คึกหน่อย
เดี๋ยวขึ้นนะ
กินได้
มิ้นอยู่จันอย่างนี้นี่
บอกหู
โอ้โหแล้วกะโอ้จะขึ้นมันนึงอ่ะเนาะ
แล้วมันไหม
น้ำ
โอ้สุดยอดวันนี้ สุดฝีมือ เหนียว มาก
ไม่เอา
สุดยอดครับลาบ
ต้องคาเทียเลย
ควายครับ
วันนี้ความเหนียวระดับใด
ความเหนียวนี่สุดยอดครับ
ต้องใส่บะแข้ง
ใส่
ใส่บอกแข้งตัวละกี่กัน
กุละ
มะแข้งครับประมาณ 7-8 แก่นก็ได้ครับแล้วแต่ ใครจะชอบครับ
โชว์ด้วยกัน
มันโชว์เนี่ย
แข้งกุละ
ใส่ได้ครับแล้วแต่ใครจะชอบครับ
โอ้เมียง
ใส่มากเหนียวมาก เนาะ
ใส่เหนียวมาก
ใส่นักหน่อย
เหนียวมากก็ใส่เยอะ เยอะมาก ถ้าใคร
เวียงก็ได้
ไม่ชอบเหนียวเหนียวก็ ใส่นิดหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามลาบเนาะ รายการลาบถ้ามันเหนียวมาบอกใส่บะแข้งเนาะ แข้งกุลา เนี่ยครับแข้งกุลานี่หรือว่าเขียบป่นก็ได้ถ้าอยากเหนียวนักก็ใส่นัก ก็ขอขอบคุณที่ติดตามเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูแล้ว
ถ้าว่าดูแล้วกดไลค์กดแชร์เยอะๆ